ມືດຄັກປານຫຍັງ 4 โมงเคิ่งพี่น้องเอ้ย ຕົກແຮງໆໂລດກໍບໍ່ວ່າດອກ ໃຫ້ນ້ຳລົ້ນໄຮ່ລົ້ນຄັນ ເປັນຫຍັງວະ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕົກມາແລ້ວກໍໄຟດັບນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄຫວ ໂຕນີ້ແຫຼະ ໂຕນີ້ແຫຼະ ທີ່ບໍ່ປາດຖະໜາ. ມັນມືດແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ນາງຂະຫຍັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນາງຂະຫຍັນ ບໍ່ມີບົ່ນ ຊິທຸກຊິຍາກຊິລຳບາກປານໃດກໍບໍ່ມີຈົ່ມ ບໍ່ມີບົ່ນ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນມັນບົ່ນຈັກເທື່ອ. ມາຕອນມືດແລ້ວກໍຊິມືດເລີຍບັດນີ້. สับไปเลยค่ะ จากหัวโปกกลายเป็นผมยาวเลยพี่น้อง
คือบ่แม่นกะเทยหัวโปกเลยเด้อค่ะ
<laughs> จากที่หัวโปกบ่มีนมนะ ຕົກມາໂລດ ຕົກມາໂລດ ແຮງໆໂລດ ເອົານ້ຳເຕັມໜອງໂລດມື້ນີ້ນະ. อันนี้อะไร มาตกเล่นตกหัวอยู่นี่ ເຂີຍຫຼ້າໄປຫວ່ານປຸ໋ຍໃສ່ກ້າ. ພໍດີເລີຍຝົນມາ.
ตกลงมาแฮงๆ ตกลงมาแฮงๆ เมื่อก่อนน่ะสาดกล้องลงไปสิเห็นแต่ต้นงิ้วเนาะ อยู่แถวนี้พี่น้อง แล้วก็ผูกเปลใส่ต้นงิ้ว วันเวลาผ่านไป ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลง ฝนตกมาเรื่อยๆ น้ำก็โห่งไฮ่นาอยู่ แต่ว่าบ่พอสิหลายเนาะพี่น้อง จากจากลงมาเป็นหยัง แค่ 7 นาทีต้องการ โอ้ย มุมที่คุ้นเคย อ้ายบ่แม่นผาแดง บ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนยืนข้างคิดฮอดความหลัง ย้านภูเขียวใบหม่อน ไปหลงคำวอนของคนมีตัง ຢ້ານເຂົາເດັດນາງໄປໃສ່ຕົ້ມຢາ. ອະເລ พี่น้อง เฮาน่ะเข้าใจว่าอีเอื้อยอยู่ในตะล่าง ตอนนั้นก็เว้ากับมัน มันผัดตอบบ่อยู่ในนี่ ทองอุไรสองต้นพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง สงสัยไฟดับอีกแล้วแหละ ฝนตกมาไฟของข้าก็ดับ เรื่องปกติ เป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก อีเอื้อยไฟดับบ่ ไฟดับติ มันอยากหูหนักแหน่จักหน่อย เวลาถามมันนี่มันบ่ได้ยินนะ ไฟดับใช่ไหม สรุป ไฟบ่ได้ดับ เออ อุ้ย เข่านะมันสิออกนะหนู ดึงกระสอบขึ้นนะ เออ พู้นลากไปพู้น บ่นี่ ให้ไก่เห็นมาแล้ว ให้มันกิน เออ ไว้หั่นแหละ เฮาบ่มีเป็ดบ่มีไก่แล้วพี่น้องเอ้ย เข่าก็เหลือ
เป็ดเขานี่
พับไว้แน่ จ่อง บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ปลาทูอีกแล้ว โอ๊ย